อ่าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ ปีนี้ฟ้าฝนดีนะครับ โอ้สระน้ำเฮานะครับจั่งใดเนาะทางพุ่นครับ อ้าวสิให้อาหารปลาแล้วครับพี่น้องครับอ้าวเบิ่งครับ โอ้ลงไปแล้วครับบุ่มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่พุ่นเออเอาเอาเอาเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ บรรยากาศให้อาหารปลาทีมงานเฮาครับ
โอ้
เอ
แม่
อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วพุ่นโอ
ท่าน้ผู้ชม
ส่วนใหญ่สิเป็นปลาหยังครับนี่
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกโอ
โอ้โห
้ เอาปลาดุกอุ้ยโอ้ขึ้นครับอ่า
โอ้ผิด
ครับอันนี้เป็นเนาะเป็น
มองดีหัวเรือปลา
ปลาเป็นปลาดุกที่บ่ค่อยตกใจนะครับคันปลาดุกตกใจสิเป็นปลาดุกอุ๊ยอ่าปลาดุกนี่บ่ค่อยตื่นคนปานใดนะครับ
ทางคุณใดบ่เนาะป่าทางบ่คุณ
โอ้ฮะ
ทางคุณก็ลงบาพุ่นละ
ทางพุ่นลงป่าครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางพุ่นนะครับนี
ท่านผู้ชม
่ ท่านผู้ชมเฮาครับสาวน้อยเสื้อสีชมพูนามว่าเนตาแซนนะครับนี่เป็นน้องสาวของแอสตาแซนบ่แม่นแอสตราเซเนกานะครับ
ไปมาปล่อยหน้าปะไปถอดเชือก
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เสียบัวให้ต่อ
ทางพุ่นเพิ่นลงป่าบ่
ก็เมื่อกี้นั้นตับยัง
ครับนอกจากหว่านหัวอาหารให้ปลาแล้วครับเราก็มาเผาข้าวโพดกันครับนี่โดยเชฟบาสนะครับเชฟกิตติมศักดิ์นี่ฉีกออกเล็กน้อยนะครับเหลือไว้จักหน่อยนะครับเป็นข้าวโพดที่ได้มาจากทางอำเภอศรีรัตนะเมื่อเช้านี้ครับสดๆร้อนๆเอาครับเชฟบาสสิเผาจักหัวครับ
สาม
สามหัวครับอ้าวเชฟบาสกำลังสิเปิดเทอมนะครับมื้ออื่นเนี่ยอยู่ในเถียงนาน้อยแหละครับพี่น้องครับเราก็สิให้อาหารปลาก็เรียบร้อยก็มาเผาข้าวโพดกินร้อนๆครับผู้ใดอยากกินเงาะก็ได้กินผู้ใดอยากกินลำไยก็ได้กินอ้าวพร้อมแล้วนั่นเห็นบ่เออมึงไว้ตามขวางได้ไหมจั่งซี้ได้บ่โอ้สามหัวสามหัวเอาสลับกันสวยงาม ครับ ทานฮ้อนๆครับ แดงเจิงครึ่ง อ่าเดี๋ยวจักหน่อยครับได้ซิมกันครับ รอกันสักครู่บ่โดนบ่นานครับ ไฟกำลังแห้งนะครับ
Aku udah jauh nak uang kita pun berapa สวยงาม
ตอนนี้เชฟบ้าก็พลิกไปพลิกมาครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราปอกหมดเนี่ย มันก็จะไม่ มันจะไหม้ไปเลยเห็นไหม
เพื่อให้ตาบอก
นั่นแหละ ก็จะสุกจากข้างนอก
เราลองดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเอาปอกก่อน
ตรงเปลือกนะครับ โอดหวานครับ เอาไปซิมกันแน่นอนครับอีกจักหน่อยนะครับสวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ปิดท้ายสำหรับวันนี้ เป็นคลิปเดินทางมาหา คุณตาคุณยาย ของเนสต้า ได้ยินเสียงครับ แออยู่นู่นครับ โอ้โหครับ สีฟ้าอ้อมบ้านเลย ฟ้าจะถอดเกิบไปไกลแต่ <laughs> สวัสดีครับ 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 อ้าว
เผื่อปันนึงเด้
ฮะ
เผื่อปันนึงเด้
เออ สวัสดีครับ เพ้อเพ้อ
นะ
อ๋อกำลังต่อยมา ยังไง เอาแอ เอาแอ เอาแอเอาแอยังไง
เลือกดู เลือกห้วย
เล่น
นี่ก็ต่อยมาปลาดุ้งเนาะ
มาประดุง เอา
อย่าขโมยนะไป ตัวก็เยี่ยมเลยนี่เออดิ่งเลียวกันเนี่ย ละเอ๋อเปว่าก่อนเกยช่วยหมอเปนางแม่อเปแออุตนเด้อนางนางอเปบันอนางนโลดอเปแออุตนเด้อแก
เออ เอาตะโกเสียง เอาตะโกเสียง
ถูเออ
เออ
เออเนี่ยอ่ะ
On kan ke tahun peluang hon.
อ่ะเนี่ย
เป็นยังไง
นายเด้อ
Bị hôn nó cái
โอ้คุยเท่าคุยอายุได้
vẫn nó nó xì lì lì ní nó mò cho
เด้
nó e ca gì phải ní cả tôi này cả tôi ní ô ru con plơn bỏ hoi.
Muốn là đinh đã nàng cô nàyนะโอ้ยจบลืมเลือดเองกี่สินะนางคือแม่นกมันก็แม่นกก็สยอกก็ เนี่ย ท่านเก่งกวนปลาเปรย์ ปวดร่วงวันนั้นแน่
ตกลงยังไงลูก
ตกลงจะไปเรียนไปเรียนน้องไม่ได้ไปเอาน้องด้วย
เกี่ยวกับงบประมาณที่เขาจัดสรรมาเนี่ย
ได้จะส่งเรียนเอง
ไม่รู้ใช่ไหม ให้ไปแต่ตอบบืนว่า
ยังไงอันนี้จีนต้นกลางคุณปินทำไทยทำกล่องเป็นกายอันนี้ไปเลยแบบรอเสียงเลย
กินด้วย มีอะไรครับ
ทางกลางเป็นอันนี้พูดมันเอาไปมันเล่าเบี้ยนะ
โอ้ นี่มันทอด
แต่ว่าแต่แบบว่าฉีดแม่จำเอาหุ่นจงหุ่นไอ้
ใช่ไหม โอ้อร่อย
ก็แล้วแต่พอสมกีกับพื้นให้
อร่อย
จำห่วงกับเบิ้ง
ให้อนางฉีดวันอาทิตย์ก็สิบเอ็ดโมงเที่ยงสิบเอ็ดโมงเพื่อนจะตัดหรอมุนกินอโมพอนะมุนอโม
อืม
หอหมดห้ามเกินโอเคไหม